สวัสดีค่ะ พบกันกับ Teacher อุนะคะ Teacher อุเป็น teacher ประจำชั้นอ3/1ค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆ มาทบทวนตัวเลข1ถึง20 ค่ะ ก่อนที่เราจะทบทวนไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าตัว
เด็กๆฟังเพลงกันจบแล้ว เรามาเริ่มทบทวนตัวเลข1ถึง20 กันเลยค่ะ 1 อาราบิก 1 ไทย หอนออึงอ1ไม้เอก1 2 อาราบิก 2 ไทย สองอ2 3 อาราบิก 3 ไทย สอามอ3 4 อาราบิก 4 ไทย สออีสี่ไม้เอก4 5 อาราบิก 5 ไทย หออาหาไม้โท5 6 อาราบิก 6 ไทย หอกอ6 7 อาราบิก 7 ไทย เอจอไม้ไตคูดอ7 8 อาราบิก 8 ไทย แอปอดอ8 9 อาราบิก 9 ไทย เอกออาเกาไม้โท9 10 อาราบิก 10 ไทย สออิบอ10 11 อาราบิก 11 ไทย สออิบอ 10 เออไม้ไต่คู้ดอเอ็ด 11 12 อาราบิก 12 ไทย สออิบอ 10 สอองอสอง 12 13 อาราบิก 13 ไทย สออิบอ 10 สออามอสาม 13 14 อาราบิก 14 ไทย สออิบอ 10 สออีสี่ไม้เอกสี่ 14 15 อาราบิก 15 ไทย สออิบอ 10 หออาหาไม้โทห้า 15 16 อาราบิก 16 ไทย สออิบอ 10 หอกอหก 16 17 อาราบิก 17 ไทย สออิบอ 10 เอจอไม้ไต่คู้ดอเจ็ด 17 18 อาราบิก 18 ไทย สออิบอ 10 แอปอดอแปด 18 19 อาราบิก 19 ไทย สออิบอ 10 เอกออาเกาไม้โทเก้า 19 20 อาราบิก 20 ไทย ยออียีไม้เอกยี่ สออิบอ 10 20 เด็กๆทบทวนตัวเลข1ถึง20 กันจบแล้ว อย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันวันเปิดเรียนค่ะ บ๊ายบาย ขอขอบคุณแหล่งที่มาค่ะ